สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาสิโน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด เนาะต่อเนื่องเลยนะครับผมจากเมื่อวานไม่ใช่ว่าจากเมื่อวานคือจากมาหลายวันแล้วแหละดูสิ ก็ตั้งแต่ อี พี ที่ หก นะครับเพื่อนๆ ที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า ที่ สิบ วันนี้ อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับผมเป้าหมายเราจะไปที่ สามพัน แต่ต้องขออภัยนะ เมื่อวานนี้แอดลงผิดเงินผิดนะครับ โอ้โห มาดูคลิปตัวเองย้อนก็คือแอดเล่นเรียวๆนะ ก็เลยอืมมันเขาเรียกอะไรอะเล่นให้เพื่อนๆดูมันก็ไม่ได้มีสมาธิขนาดนั้น เพราะว่าแอดทั้งพูดทั้งเล่นนะครับ ไม่ได้แบบ อืม คือมันมันลืมๆนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ หายไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เออ แอดลงไม้ซ้ำนะ ก็คือแอดไม่เดินไม้ถัดไปเข้าใจเปล่า <laughs> มันหายไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เพื่อนๆสำหรับ อี พี เมื่อวานเนาะ ก็คือ อี พี ที่สิบ เมื่อวานเนี่ย แอดลงผิดนะครับผม โอ้โห ลงผิดตั้งแต่ไม้สองเลย มาวันนี้จะไม่ให้ผิดพลาดนะ แต่ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ มาเรามาลุยกันเลย คาสิโน อืม เงินก็ยังเท่าเดิมนะครับผมจากเมื่อวานนะเพื่อนๆ อืม จะเป็นเซ็กซี่เหมือนเดิมดีหรือเปล่า หรือว่าจะเปลี่ยนค่ายดูเพื่อนๆ แอดจะ อืม ถ้าจะเปลี่ยนค่าย แอดจะเล่น อ่า นี้นะ จี พี จี พี ไอ Gameplay Inter อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาโอเคเลยนะครับเพื่อนๆ สามารถกรอกชิปได้ มา ไหนๆก็เกริ่นไปแล้ว วันนี้ก็จะเล่นค่ายนี้ให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆ อืม มาดูสิ แต่ ทางค่ายนี้ โอ้โห มันเป็นเวอร์ชั่น mobile ว่ะเพื่อนๆ อันนี้แอดไม่ได้เข้าแบบเวอร์ชั่น อ่า พี ซี Browser เนาะ ก็คือเป็นเดสก์ท็อปอ่ะ อืม สงสัยน่าจะไม่ได้เล่นแล้ว ดูซิว่ามันจะมีเขาให้เราป่ะ แอดคิดว่ามันน่าจะไม่มีเขานะ ดูสิ อืม น่ะเห็นไหม มันเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับ
Four, five, six, big.
อ๋อ มีเขาอยู่ มีเขาอยู่นะ ก็มีเขาอยู่ก็ ก็ถือว่าเล่นได้นะเพื่อนๆ เล่นได้นะ อ่า เดี๋ยวจัดให้ มา แค่สิบวิน สิบวินเอง ไม่เป็นไร มาดูสิว่า อืม ไม้ละห้าสิบของเรานี้ มันจะทำได้หรือเปล่าเนาะ อืม ทำยังไงเนี่ย มันไม่เห็นไอ้นี้อ่ะ มันเป็นเวอร์ชั่น mobile นะเพื่อนๆ <laughs> เล่นเหมือนเล่นมือถือ แล้วมันจะออกตอนไหน <laughs> เดี๋ยวขอออกไปดูหน้าเดสก์ท็อป เออ ไม่ใช่ หน้า อะไรนะ อันนี้เปลี่ยนห้อง ทำยังไงวะ <laughs> เปลี่ยนห้องนี่คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะอ๋อโอเคเลื่อนไปทาง อันนี้ Dragon Tiger เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราจะเริ่มจากเกมไหนดีเพื่อนๆอืมเริ่มจากบาคาร่าดีกว่าเนาะเริ่มจากบาคาร่าสิไม่อ่าบาคาร่า คอมมิชชั่นเนาะ ถึงกติกาถึงจะ อันนี้
Place your bets, please.
เอ่อก็เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดเสียงด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง ลงไปก่อนไม้แรกห้าสิบบาทกดถูก ต้องอุ้ยวางไม่ทันนะเห็นไหมโอ้โหนี่แอดจะเลียวไปไหนเนี่ยเสียงอยู่ไหนวะ
No more bets, please.
อืมต้องตั้งค่าปิดเสียงก่อน ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆอืม ต้องปิดเสียงก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียงดังนะครับ
Player
โอ้เห็นไหม
Place your bets,
เห็นไหมเขานำเงินมาจริงๆโอ้โห เมื่อกี้นี้ลงไม่ทัน ไม่เป็นไรโอ้โหมีเวลาให้ลงน้อยมากเลย <laughs> ทั้งไม่ถนัดด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นในรูปแบบเวอร์ชัน mobile เดี๋ยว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  พิจารณาก่อนแป๊บหนึ่งอาจจะย้ายค่ายหรือว่า <laughs> หรือว่าอาจจะไปเล่นเกมอื่นหรือว่ายังไงเดี๋ยว ขอให้ ชนะ win นี้ก่อนแล้วกัน win แรกเนาะโอเคป๊อกแปดน่าจะ น่าจะชนะนะโอเคชนะนะครับเพื่อนๆชนะนะไม้แรกก็
You win.
อืม win แรกก็ชนะในไม้แรกเลย อืมต่อเลยดีไหม <laughs> ต่อเลยดีกว่าต่อก่อนเนาะ ทันเปล่า วางพันวางเดิมพันไม่สำเร็จ หมดเวลาการเดิมพันเอ๊ะแต่ก็ ยังไง คือยังไงเงินเงินก็ลงนะครับเมื่อกี้แต่แอดอ่านบอกว่า เดิมพันไม่สำเร็จนะอืมแต่แอดก็ลงน่าจะทันหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เงินไหมเขาสี่แต้มนะเราอะไรเราห้านะครับถ้าเขาโกงเข้าก็ อืมเขาแปดแบบนี้เราก็ชนะนะครับแสดงว่าแอดลงทันนะเมื่อกี้แอดลงทันนะครับมันไม่ work นะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับมันไม่ work จริงๆต้องออกก่อนออกก่อน อืม ทำยังไงดี ออกยังไง เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่ออกไปเลยโอเค <laughs> ไปที่ ค่ายเดิมเราดีกว่าจะได้ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆคือเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแอดจะมาเล่นค่าย จี พี ไอ ให้ดูแหละ แต่รอบนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่ทันเพราะว่า มันยังเป็นรูปแบบ mobile อยู่โอเคไหมอืมอันนี้คือเขาปิงปองเนาะโอเค ออกเขาปิงปองจริง เราก็ เริ่ม win ที่สามไม้หนึ่งกันเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็ชนะไม้หนึ่งสองตาติดเลยนะอืมมาดูกันซิว่า ยังจะชนะไม้หนึ่งต่อเนื่องได้อีกหรือเปล่านะเพื่อนๆ ไม่สนใจนะครับเมื่อวานนี้แอดก็พูดแล้วนะเรื่องอ่าแอด ผิดพลาด เรื่องการลงเงินผิดพลาดนะเงินหายไปหนึ่งร้อยห้าสิบไม่สนใจนะครับขอวันนี้ชนะสิบวินก็พอแล้วก็ให้ถึงเป้าก็พอเนาะ โอเคไหมครับอืม เอาแบบนี้เนาะโอ้โหเขาหน้าแปดเลยนะ เขาหกแต้มนะครับแปด แปดโอเคแบบนี้ก็สวยสิเราเก้าหลังนะเขาแปดหลังไม่สู้เรานะครับเพื่อนๆก็ตามเขาไปนั่นแหละอืมโอ้โหชนะไม้หนึ่งสามวินติดแล้วนะ อ่ะบาคาร่าอีกสักหนึ่งไม้ก็พอแล้วนะอืม อีกสักหนึ่งไม้ก็พอแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนเกมนะครับ ไป โหรู้สึกว่าวันนี้จะโฟลว์นะลื่นๆนะครับลื่นๆนะชนะไม้หนึ่งรัวๆนะครับอาจจะจบไวก็ได้นะวันนี้ มันก็แล้วแต่ดวงมันแล้วแต่ช่วงเวลานะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าเทคนิคนี้ไม่ใช่ขึ้นกับดวงล้วนๆนะครับหนึ่งประสบการณ์สองความสามารถสามรูปแบบรูปแผนในการวางเงินนะครับเราไม่ได้เล่นแบบมั่วๆนะแอดพูดไว้ก่อนนะ สำหรับใครที่เพิ่งมาชม อี พี นี้เป็น อี พี แรก อี พี แรกก็ขออนุญาตย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมโอ้โหอันนี้ก็ชัดเจนนะก้าวหลังนะครับ โอ้โหสวยงามนะอืมแอดคิดว่ามันจะตามเขาได้นะ ตามไปได้นะถึงมันจะไม่ออกตามอย่างน้อยก็สองตัดก็น่าจะ มีให้เห็น ดูสิ ถ้ามันออกแดงเราก็ตามน้ำเงินไปเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆมาวินที่ห้านะครับผมโอ้โหเดินทางมาครึ่งทางไว ไวมากๆเลยแหละ <laughs> เออ ก็เดินทางมาไวจริงๆนะครับเพื่อนๆอ่ะ ครึ่งทางเนาะอันนี้ก็เป็นวินที่ห้ามาดูซิว่าวินที่ห้าจะชนะในไม้หนึ่งหรือเปล่า ถ้าได้นี้โอ้โหคือแบบ ฟินนะเพื่อนๆฟินนะการหาเงิน ง่ายๆแบบนี้อืม มันก็ไม่ได้ว่าง่ายเสมอไปหูเขาหกเราสี่ไม่เป็นไรจัวออกมาเราหกจบมับนะเพื่อนๆโอ้โห ผิดไปนะเห็นไหม ก็อย่างที่แอดพูดไว้แหละอย่างน้อยๆมันก็เป็นติ่งสองมาให้เราลงตัดนะครับ อ่ะเดี๋ยว mark ไปก่อนโอเคไม้ที่สองนะไม้ที่สองสำหรับวินที่ห้าลงไปหนึ่งร้อยบาทจะไม่ให้ผิดพลาดนะครับเพื่อนๆแอดจะไม่ให้ผิดพลาดนะ อืม จะไป จะเล่นไม่ให้ผิดพลาดนะครับผม เออ อืมก็ย้ำทุกคลิปเนาะแต่ว่าคลิปเมื่อวานแอดไม่ได้พูดนะครับการเล่นตามเขาไพ่แบบนี้สถิติย้อนหลังไม่สามารถทายผลอนาคตได้นะครับแอดพูดแล้วพูดอีกทุก อี พี เนาะอันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ อันนี้แอดพูดไว้ก่อนนะเขาเจ็ดแต้มนะอาจจะแพ้ไปว่าแล้ว ไม่สู้นะเขามีติ่งสามไปนะครับเราก็เพิ่งเดินทางไปไม้สองเราก็จะต้องเดินทางไปไม้สามอืมจะรอดูหรือว่าจะตัดดีไหนขอดูก่อนเจ้ามือไปที่เก้าผู้เล่นไปที่ห้าอืม เอ่อไม้ที่สามลงสองร้อย อืม ก็ขอเสี่ยงตัดไปไม้นี้เลยนะครับสามตัดดูซิว่ามันไม่มีเขาสามตัดให้เราเห็นนะมัน เขาไพ่ก็เพิ่งเริ่ม อาจจะยาวเป็นมังกรก็ได้อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุกตานะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องลงทุกตาสังเกตเทคนิคการเล่นของแอดมินให้ดีนะครับผมหน้าสองเหมือนกันนะครับเราหงายมาเป็นสองเขาเป็นสามเขาเป็นห้าเนาะเขาเป็นห้าแต้มเราขึ้นมาเป็นห้าแต้มเสมอกันนะครับเพื่อนๆเสมอแบบนี้ขอย้ำไปที่เดิมนะครับ ย้ำไปที่เดิมนะนี่แหละก็เพราะเหตุผลชะล่าใจนะคิดว่ามันจะออกปิงปองยาวๆนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมน่าจะเปลี่ยนเกมก็ไม่เปลี่ยนเห็นไหมเพื่อนๆอืมนี่แหละก็เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะ <laughs> เออเราเล่นมาชนะต้องสี่วินแล้ว ยังไม่เปลี่ยนรูปแบบเกมเลยนะแอดยังไม่เปลี่ยนเกมเลยนะแอดยังเล่นอยู่ที่บาคาร่า เนี่ย มันควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ช่วงเวลาของคนทุกคนนะอันนี้ก็อธิบายให้ฟังแบบเข้าเข้าใจกันเลยนะ อืมมามาลุ้นกันไม้ที่สามเราจะชนะหรือเปล่ามาดูกันสิ โอ้โห เราแค่สองแต้มเออเราแค่หนึ่งแต้มนะบวกกับสามเป็นสี่โอเคสวยงามนะครับก็ถือว่าชนะนะ ไปต่อได้นะครับแต่ว่าแอดไม่ไปต่อแล้ว ต้องเปลี่ยนเกมแล้วนะครับเพื่อนๆต้องเปลี่ยนเกมแล้วนะครับ โอเค ห้าพันหกร้อย สวยงาม ไปออกไป เปลี่ยนเกมแล้วนะครับต้องเปลี่ยนเกมแล้วเสือมังกรดูซิโหติ่งมาเป็นสามน่าจะเล่นยากหน่อย อาอาจจะเล่น Sicbo อืมแอดก็เล่นแบบนี้แหละ ถึงถึงมันจะเป็นแบบซ้ำๆซากๆเพื่อนๆก็น่าจะรู้เนาะว่าเออมันก็ควรเล่นนะ ในเมื่อเราทำแบบเดิมเราก็ได้เงินเราก็ควรจะทำแบบเดิมนะไม่ใช่ว่าทำแบบเดิมแล้วเสียเงินแล้วคุณยังจะไปทำแบบเดิมอยู่เพื่อที่จะให้เสียเงินแบบเดิม เพื่อนๆนึกภาพออกไหมแอดอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนนะ ในเมื่อเราทำแบบเดิมแล้วมันได้เงิน เราก็ต้องทำแบบเดิมเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมนึกภาพออกป่ะไม่ใช่เป็นคนบ้าโอ้โหแบบนี้ก็สวยนะคือแบบแม่งยังไงก็ชนะนะถ้าไม่หงายเป็นเอทมาโอเคชัดเจน win ใน win แรกอ่ะพูดยังไม่จบเลย ก็คือเราทำแบบเดิมเนี่ยแล้วมันได้เงินเราก็ต้องทำแบบเดิมเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม ไม่ใช่เป็นคนบ้าที่จะ อ่าทุกครั้งก็เสีย ยังทำแบบเดิมเพื่อที่จะเสียแบบเดิม เพื่อนๆนึกภาพออกไหมเออสำหรับใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะ แอดมินไม่ลงนะครับตานี้อืมจะทำให้เพื่อนๆดูวิธีการดูเชิงนะครับอืมรอดูเชิงนะไม่ได้รีบนะเพราะว่าคลิปนี้เราก็ชนะไม้หนึ่งรัวๆเนาะมันมันไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าไป โอเค ออกน้ำเงินจริงๆด้วย ถ้าแอดจะลงก็ลงน้ำเงินนะเมื่อกี้แต่แอดคิดว่ามันจะเป็นเขาปิงปองไงเพราะว่ามันออกมาเป็นก้อนสองแบบนี้บ่อยแล้วอืมแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคเปลี่ยน dealer อ่ะยังไม่เปลี่ยนเนาะเขามารอ โอเค win ที่เจ็ดเนาะก็ต่อเนื่องไปเลยนะครับผม ตามเขาสองตัดไปนะผมคงไม่บ้าว่าจะเป็นติ่งสามหรอกแต่ถ้ามันมาติ่งสามจริงผมก็จะตัดมังกรไปเหมือนเดิมนะก็จะตัดไปเหมือนเดิมเพราะว่าเขาที่มีให้เห็นก็อืมโอ้เฮ้ยมันมีเขาสี่ด้วยว่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรเราเจ็ดแต้มน่าจะสูงอยู่แต่เขาเก้านะผิดนะครับโอ้ลงมาเป็นติ่งหนึ่งจริงๆโอ้โหกูคิดอะไรไว้ก็เป็นจริงๆด้วยนะ <laughs> เพื่อนๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหทั้งเปลี่ยน dealer ทั้งเปลี่ยนเขาด้วยนะ เอ่อแอดจะตามที่สามตัดเหมือนเดิมนะครับ ตามที่สามตัดเหมือนเดิมนะ win ที่เจ็ดไม้ที่สองมาลุ้นกัน อาจจะลงที่แดงนะครับหรือมังกรกันเนาะ เพราะว่ามันลงเสือมาสาม สาม สามรอบติดแล้ว แอดก็จะไปลงไม้สองที่มังกรนะครับว่าจะตัดจริงหรือเปล่าดูสิ หกห้าสี่สามสองหนึ่งไป มาลุ้นกันเพื่อนๆ ก็สนุกสนุกเนาะเล่นขำๆไปทำเหมือนงานนะครับใจเย็นๆ อ่าแปดแต้ม โอ้โหแต่เขาขอบเลยนะเขานี่คิงเลยนะสุดเลยนะครับ อืมมีเขาสี่ตัดให้เราเห็นนะเพื่อนๆ โอ้โหมีห้าตัดอีกโอ้โหเอาแล้วดิสวยแล้วตู <laughs> เราจะตามมังกรไปหรือเปล่าเพื่อนๆโอ้โหเลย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 เราจะตามไปดีหรือเปล่า เราต้องเดินไปที่ไม้สามนะ ขอเป็นตัดก่อนแล้วกันขอเป็นตัดก่อนแล้วกัน สองร้อยเนาะสองร้อยโอเค ลงไม่ผิดพลาดเนาะ โอเคมันลุ้นกันนะเพื่อนๆเอากำลังใจช่วยแอดมินด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าแอดก็จะชนะง่ายๆเสมอไปนะโอ้โหสี่แต้มแบบนี้กูน่าจะแพ้เอ้ยสวยงามนะก็ยังได้นะครับผมโอ้โหก็ยังได้นะโอ้โหหงายสี่ขึ้นมานี่แอดใจเหี่ยแล้วนะคิดว่าจะต้องเดินไม้สี่ไปนะครับ อันนี้ก็ลุ้นให้ตื่นเต้นกันนะเพื่อนๆ <laughs> อืมอืมอ่ะต่ออีกสักไม้ต่ออีกสักไม้ค่อยจะไป Sicbo แค่สองเกมเนาะโอเคไหมเพื่อนๆแดงลงมาแบบนี้คิดว่าจะแดงคู่หรือเปล่า คิดว่าจะแดงคู่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มีใครรู้เนาะ รอดูไปก่อนนะครับเพื่อนๆรอดูไปก่อน รอดูเชิงนะครับโอ้โหน่าจะแดงต่อว่าแล้วแดงต่อนะครับเพื่อนๆแดงต่อแบบนี้แล้วแดงขึ้นคู่แดงขึ้นคู่แอดไม่สนนะว่ามันจะเคยยาวไปแค่ไหน แต่ขอมั่นใจกับเขาสองตัดไว้ก่อนนะครับ นั่นก็คือแอดจะลงเสือนะแอดจะลงตัดนะครับสองตัดนะเพื่อนๆมาดูซิว่าจะตัดจริงหรือเปล่าวินที่แปดของเราเนาะ อ่ะ มาดูมาลุ้นกันนะ ว่าจะเป็นยังไง อืม แอดได้ปิดเสียงหรือเปล่าโอเคปิดเสียงอยู่ อืม เขาห้าแต้มเราสิบแต้มแบบนี้ก็ชนะนะครับใสๆนะเพื่อนๆใสๆโอเคสวยงาม โอ้รู้สึกว่าวันนี้จะโฟลว์จริงๆนะเพื่อนๆเล่นแบบคล่องๆเลยนะชนะในไม้หนึ่งแบบรัวๆนะก็ไม้สองยังไม่มีมีไปไกลถึงไม้สามนะครับ โอเค ไปย้ายห้อง ก็น่าจะเป็น Sicbo นะเพื่อนๆ ถ้าในเมื่อเราเล่นแบบเดิมแล้วมันได้เงินแอดก็จะเล่นแบบเดิมนะ อ๋อโอเคเดี๋ยวลงอีเวนต์เลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะลงที่อีเวนต์เลย คู่โอเค คือมาถึงปุ๊บเห็นเขาแบบนี้ก็จัดไปเลยนะครับโอเค เพื่อนหลายๆคนที่ดูมาหลาย อี พี แล้วก็ ทำตามกัน อ่ามีคนทำตามกันนะแล้วก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ด้วย อ่ามีเพื่อนมาคอมเมนต์ด้วยแอดก็ตอบคอมเมนต์ไปแล้วเห็นไหมเพื่อนๆมันก็รู้สึกว่าทำได้จริงไหมเห็นไหม อ่าสาม สาม ห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับออกขี้เราผิดนะมันออกเป็นขี้นะครับเป็น โอ อ่ะเป็นออด อืมเราผิดนะครับไม้ วินที่เก้าไม้หนึ่งเราผิดเราก็ต้องเดินทางไปที่ไม้สองหนึ่งร้อยบาทท่องไว้ท่องไว้ อืม อ้าวทำไมมันไม่ออกผลสักที เนี่ยเงินยังค้างอยู่นะเงินยังค้างอยู่นะ แอดรอที่จะลงไปที่ไม้อื่นแล้วนะโอ้โหมันเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ายังไง เกมนี้จะเป็นโมฆะหรือเปล่า อ่า dealer อะไรเนี่ย อันนี้ชื่อเขาหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมผลโอเคออกแล้วผลออกมาแล้วนะครับเป็นสิบเอ็ดแต้มโอเค ลุยต่อขออนุญาตไปที่สามตัดนะ ไปที่สามตัดนะครับแอดจะลง คู่นะเพื่อนๆแอดจะลงคู่นะครับ อืม ไป เฮ้ยมันเพิ่งออกตองไปนี่หว่าออกตอง ออกตองนี้จะเปลี่ยนเขาหรือเปล่าเนาะเห็นไหมเพื่อนๆออกตองเสร็จปุ๊บนึกว่าจะไปปิงปองแต่แม่ง ยาวลงมาเป็นมังกรเลย อ่ะเดี๋ยวรอดูกันอีกสัก หน่อย เราเพิ่งเดินทางมาไม้สองไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากมายเพื่อนๆขอแค่แรงปรารถนา กับเราทำตามแผนเราแค่นั้น แล้วก็เล่นตามแผนตามเขาเราไปแค่นั้นนะเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากมาย อืม เป็นยังไง เอาสิ หยุดไว้สิ หยุดไว้สิ เอ้ย กระตุกกระตุก หกสามเป็นเก้านะ โอ้กระตุกกระตุกว่ะ เก้านี้ออกขี้นะครับเพื่อนๆ น่าจะยาวนะ น่าจะยาวนะ แอดดูทรงแล้ว น่าจะยาวนะ เออ มันมีเขายาวให้เห็นด้วย ถ้ามันจะตัด อรอบนี้ก็ถือว่าซวยไปนะครับ ไม่เป็นไร เราแค่เดินไปที่ไม้สาม แอดขออนุญาตตามเขานะครับ ไม่ตัดนะ ไม่ตัดนะ รอบนี้จะตามเขานะครับ ไม้สาม สองร้อยบาทเนาะ ลงไปที่ขี้นะครับ ก็คือออดเนาะ แอดคิดว่ามันจะยาวมาให้เห็นเนาะ คิดว่าจะยาวมาห้าไม้ติดเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ มาลุ้นกัน ถูกไม่ถูกอันนี้ไม่รู้นะครับ ยังมีแก้ตัวได้อีกตั้งสามไม้นะ เพราะว่าเพิ่งเดินทางมาที่ไม้สามเอง เรามีทั้งหมดหกไม้นะครับเพื่อนๆ โอ้ย คือแบบมันกระตุกมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวกด refresh หน่อยสิ ผลจะออกมาเป็นอะไร สี่ สองเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด เลขคี่นะครับเพื่อนๆ ถือว่าเราชนะนะ ออกผลสิบเอ็ดแต้มนะครับ โอเคชนะนะครับ เนี่ย เห็นไหม ก็ตามเขานะ แอดไม่ได้ดื้อนะ ไม่ได้ ไม่ได้คิดสวนทางของหัวตัวเองนะครับ เล่นตามแผนนะ แต่ทั้งที่จริงๆก็อยากจะสี่ตัดนะ แต่ว่าเห็นมันมีเขาไง ก็เล่นตามเขาไปนะครับเพื่อนๆ โอเค mark ไว้ อ่า win สุดท้ายของเราเดี๋ยวขอดูเขาสิ ก็น่าจะเล่นเขาเดิมนะ ก็คิดว่าจะตัดนั่นแหละ ก็คือลงห้าสิบบาทไปที่อีเวนต์นะครับ หรือคู่กันนะ อืม ถ้าชนะไม้นี้ก็ถือว่าเป็น win สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เดินทางมาอย่างรวดเร็ว เราก็หาเงินห้าร้อยได้แบบอย่างต่อเนื่องนะ อ่ะ พูดไว้ก่อนเลยเนี่ย โม้ไว้ก่อนเลย เล่นยังไม่เสร็จเลยนะ <laughs> มาดูกัน win สุดท้ายเราจะง่ายๆโง่ๆไหม โอเค ออกคู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม หนึ่ง สี่ เท่ากับแปดนะครับเพื่อนๆ โอเค เห็นไหมมันก็ตัดในตามรูปแบบที่เราเล่นเนาะ เห็นไหม ยาวมาแบบนี้ก็ตัดเขาเดิมก็มีให้เห็น ก็ตัดมาที่อีเวนต์จริงๆนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมเป็นยังไงกันครับเพื่อนๆ เงินก็ห้าร้อยอ่า เออ ไม่ใช่ห้าร้อยขอไป ห้าพัน กับอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท ก่อนเราเล่นยังมีอยู่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ กว่าบาทอยู่เลย โอเคไหมเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว mark ไว้ก่อน อืม เดี๋ยวมาสรุปผลกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เนี่ย เพื่อนๆ ดูสิ แอดยังไม่ได้ refresh เนาะ ก็คือค่าเงินมันยังไม่ได้อัปเดต ห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนะ ก่อนที่แอดจะเข้าไปเล่น เดี๋ยวแอดจะ refresh ให้ดูนะครับผม รอดูเงินตรงนี้นะ กดปุ๊บ อ่าเป็น ห้าพัน แปดร้อย ห้าสิบ บาทถ้วนๆเนาะกับมีเศษห้าสิบสตางค์อย่าไปสนใจมันนะครับ ก็บวกมาห้าร้อยบาทถ้วนๆนะรอบนี้ไม่ได้มีขาดมีเกินนะครับเพื่อนๆมาดูสรุปกันเนาะอ่า อี พี ที่สิบเอ็ดของเรา ก็ชนะไม้หนึ่งรัวๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด win มีชนะไม้หนึ่ง เจ็ด win ติดเนาะแล้วก็มีชนะไม้สามอีกสาม win นอกนั้นไม่ได้ไปเดินทางไปไหนเลยไม้สองก็ไม่ชนะนะแต่เดินทางมาถึงไม้สองอยู่ แล้วก็มาชนะที่ไม้สามกันรัวๆวันนี้แอดก็ต้องมา mark กันไว้หน่อยว่าแอดเดินทางมาวันที่หกประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆตัวอย่างที่ดีก็มีให้เห็นเล่นให้เห็นแบบชัดๆเล่นให้เห็นแบบชัดเจนไม่ได้คุยไม่ได้โม้ไม่ได้โอ้ไม่ได้อวด มันคือเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆที่แอดทำอยู่นี่ ไม่ได้ฝันไปนะ ถ้าเล่นแบบนี้ก็ได้เงินกันนะครับแต่ไม่ได้เล่นกันเองไง นึกภาพออกไหมเพื่อนๆก็เราต้องปรับเปลี่ยนจากตัวเองนะครับเริ่มเปลี่ยนจากตัวเองนะส่วนใครที่ทำไม่ได้ก็ไปเจ็บให้มันหนักๆแล้วกัน ก็ดูคลิปศึกษาคลิปของแอดมินไว้ วันหลังค่อยย้อนกลับมาดูคลิปแอดมินอีกเพื่อที่จะเตือนใจว่าหยุดได้แล้วหรือยังเล่นแบบเดิมๆโอเคไหมครับเพื่อนๆอ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้แอดก็ฝากไว้ให้คิดหมดทุกอย่างแล้วนะสำหรับที่พูดไปวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ